สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี่น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนเช้านี่ผมก็มาโรงเรียนแล้วนะครับ ประมาณแปดโมงตอนนี้ก็ละอ่อนทำกิจกรรมหน้าเสาธงเรียบร้อยแล้วนะครับร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระอะหยังเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงที่คณะครูนะครับนะมาชี้แจงเรื่องต่างๆให้ละอ่อนได้ฟังนะครับ ตอนเช้านะครับ ช่วงนี้ก็ยังหนาวเหมือนเดิมอยู่ที่ลำปางนะครับ ตัดภาพมาตอนคาบแรกนะครับคาบแรกนี่จะคือละอ่อนส่งงานนะครับ นี่นะครับส่งงานอันที่ขาดเหล็กนะครับ เหมือนซื้อเปลือยกายครับให้ละอ่อนเข้าแถวเหมือนลูกเสือนะครับ <laughs> พอในฟิล์มเน็ตๆเหลือเปิดนะครับยาวขนาดนะผมบอกว่าอันเอาความยาวของด้ามเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบนะครับ แต่ละคนโอ้เนี่ยมานะครับ ตึงยาวตึงไงขนาดนะก็บอกว่าสูอยู่มันอันล่ำเหลือไอ้นะ เอาออกพองไอ้นะมันใหญ่ล่ำไอ้นะครับเนี่ยก็บอกให้ไปเหลาด้ามออกจิมนะครับ แล้วตัดความสูงออกบางคนก็บอกว่าครูครับ แต่ละคนมาสูงมาต่อกันครับ เออ มันก็แม่นไอ้นะแต่ว่าบางอันน่ะมันสูงเกินไปนะก็บอกสูตัดออกพองไอ้นะเนี่ยผมก็เลยว่าวัดเนื้อพอเลยครับอันนี้เอาประมาณเมตรห้าสิบเนาะมันจะได้ใจกันได้ทุกคนเลยนะครับ นี่ก็เอาแต่ละเมตรเลยวัดให้ละอ่อนพอเลยไข่ตียาวก็ไปตัดเนาะไข่ตีสั้นแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับ คือเหลาออกพองนะครับ มันมันใหญ่ล่ำนะครับเนาะบางคนนี่ด้ามต่อด้ามต่อแขนนี่นะครับโอ้อีนะบ่ใครไหวนะครับ ก็เลยบอกคือไปแก้ไขมานะอันนี้ก็เป็นของละออนมห้านะครับมห้าทับทับสามเนาะสายช่างนะครับ นี่ผมวัดเลยครับ วัดคือพอทุกคนเลยนะครับไข่ยาวก็คือไปตัดไปเก็บงานมาเรียบร้อย งานก็ดีครับละออนทำมาดีครับ มีความรับผิดชอบเนาะเดี๋ยวแปลงเรียบร้อยแล้วผมก็จะให้ละออนเนี่ยเอาไปแจกนะครับ แจกให้หมู่แต่ละห้องเนาะแต่ละห้องนะครับ เอาไปพร้อมทำความสะอาดบริเวณโซนพื้นที่ของตัวเองนะครับ เอาไปกวาดใบมุมใบไม้กวาดหญ้ากวาดหยังนะครับ เอาไว้ใจที่โรงเรียนนะครับ ถ้ามันโอเคนะครับ แล้วก็มาใจได้จริง ๆ แล้วนะครับ ก็ถ้ามันใจได้ดีเนาะปัจจุบันใจได้จริงๆมันใจได้อยู่แล้วครับ ถ้ามันใจได้ดีก็จะให้ละออนแปลงเพิ่มแหมก็เอาไว้ใจที่โรงเรียนนี่คือคณะครูนะครับ เอาไปไว้ตามห้องเนาะห้องต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าให้ละออนเก็บไว้เนี่ยบางครั้งละออนมันจะหายนะครับจะให้คุณครูรับผิดชอบไปเลยนะครับ อันนี้ก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ใหญ่ไปก็ไปจัดการให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นนะครับก็สอนงานกึ๋งนะครับนะวันนี้ก็สอนละออนช่างหมอมหกนะครับเป็นงานกึ๋งปาดหน้ากับสาธิตการกึ๋งปาดหน้าให้ละออนพอนะครับ การตั้งมีดนะเพราะว่าวันก่อนเนี่ยสอนการรับมีดหมดละงานเอ่อการรับมีดกึ๋งปาดหน้าขวาปอกขวานะครับ สอนหมดละวันนี้ก็สอนอ่าสอนการแจ้งงานของเครื่องกึ๋งทฤษฎีเครื่องกึ๋งก็สอนไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่ละออนจะต้องฝึกปฏิบัตินะครับ ผมก็สอนการตั้งมีดนะครับตั้งตั้งมีดจะได้ให้ได้ศูนย์นะผมก็ตั้งมีดรวมกับศูนย์ไทแทนเนาะให้ละออนได้พอหลังจากนั้นเดี๋ยวจะให้ละออนฝึกนะครับ ตอนนี้กับกึ๋งปาดหน้าสาธิตเนาะการกึ๋งปาดหน้าให้ละออนพอการตั้งความเร็วรอบหน้าละออนก็มีความตั้งใจนะครับ นี่คือละออนได้พอเนาะนี่คืองานจริงๆนะครับแล้วก็มีดกลึงจริงๆนะครับ นี่คือละออนพอ ละออนก็ตั้งใจครับนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ละออนจะต้องทำได้นะครับแหมน้อย ถึงแม้ว่าบางคนจะไปเรียนต่อที่อื่นนะครับก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใจได้ตัวนะครับบางคนไปเรียนต่อในระดับเทคนิคหรือปวสนะครับตีระดับที่สูงขึ้นก็สามารถเอาความรู้ตีผมเฮือเนี่ยเอาไปต่อยอดได้นะครับ ต่อตัดมาภาพต่อกลางคืนเลยนะครับในช่วงแรงกับได้ถ่ายไว้นะครับกับน้องใบกับเล่นอยู่ในคอกนะครับน้องใบกับอเลิศอเลิศครับ บอกอันอย่างกะฟังกำโมนะครับนี่กินนมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะกินนมเรียบร้อยแล้วนอกก็เล่นนะครับระหว่างนี้รอแปรงฟันนะครับ นี่ชอบใจขนาดช่วงนี้เปิ้นบ่ขายอยู่ในคอกแล้วเปิ้นขายมาเล่นตั้งนอกนะครับ วันนี้กับปอยเนาะวันนี้ผมกลางวันเนี่ยผมปล่อยให้เดินตั้งนอกนะครับตึงบ่ไขให้ผมอุ้มนะครับเดินปล่อยเดินตามดินนั่นนะจะอุ้มขึ้นกับยันออกยันออกนะครับเห็นว่าเจ้าคลิปวิดีโอนะครับน้องใบเนาะหัดเดินนะครับมาคือพร้อมกำหนึ่งนะครับผมวันนี้เอาไว้ตัวอี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ